เดี๋ยวเราจะมา เอาขนมใส่ถุงนะครับ แบ่ง ใส่ถุงหิ้ว เพื่อจะเอาไปแจกเด็กๆวันนี้ในช่วงตอนเที่ยงๆนะครับ
เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่นะครับ ไหน อันนั้นคืออะไรรู้ไหม มันเป็นนมลูก มันเป็นนม สวัสดีครับ เย็นนี้เรามาหาซื้อขนมกันนะครับ นี่จะมีร้านขายขนมเป็นร้านส่ง มีขนมเยอะเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญ ซื้อขนมให้เด็กๆกันที่ โรงเรียนบ้านหินตุ้มนะครับ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ตรงนี้วันนี้ไม่ทันวันนี้เป็นเป็นวันอาทิตย์ นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลย เลยว่าจะทำพรุ่งนี้นะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันเกิดนะครับ เป็นวันเกิดแล้วก็ จะทำบุญกับเด็กๆ เลี้ยงขนม โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกซื้อขนมกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
เดี๋ยวเราจะมา เอาขนมใส่ถุงนะครับ แบ่ง ใส่ถุงหิ้ว เพื่อจะเอาไปแจกเด็กๆวันนี้ในช่วงตอนเที่ยงๆนะครับ ตอนนี้เรา ทำไว้เป็นบางส่วนแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้เราทำต่อ เพื่อให้ทันเวลาช่วงเที่ยงแล้วก็ เอาไปแจกให้เด็กน้อยเด็กนักเรียนบ้านหินตุ้มนะครับ เดี๋ยวเราทำเป็นถุงแบบนี้นะครับ
นี้อันนี้ที่เราทำไว้แล้ว คิดมาแล้ว
เอาคืนก็เอากลับบ้านเหรอ คืนก็เอาบ้านบ้านเอามาให้หลาน
มีเกาะไหนเนี่ย
ให้คนนี้เด็กน้อย เด็กน้อยๆใช่ไหม มีลูกอีแก้วหนึ่งพันอยู่ด้วยแดง
สามสี่
ดูคนเฮ้ยปีก่อนอยู่โรงพยาบาลให้เฮ้ยซอดหนึ่งยองมันอีแก้ว ก่อนก็ยังนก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 เลยจังเลยก็
ปะเป็นปิดไป
ยกกับพระของยงบนเล็ก ป้าเอาก่อนยางยอง เอาคิดเช็คขนมอุ่นก็ได้ โอ้ยเอออุ่นให้อุ่นมันมือกิน ก่อนเลย
เดี๋ยวไปเอาน้ำขวดเล็กๆมาอีก
อันนี้ดีค่ะ
อืมค่อยใส่นะ
ใส่ก็ยัง
ยังมันยังไม่หมด
ก็
นี่ไง
ก็ทำอันนี้ก่อนทำ
ก็ใส่ไปมันกัน
ทำไม่พอก็เอานั้นใส่
มันเหลือแล้วก็เอาเศษลงไป เพราะอันนี้มันเราใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเละเนี่ย
ไว้ใส่ทั้งเทงนี่
เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่ตอนที่แจก แจกเด็กเยอะ
เว้ยโนโชขนม
อันนี้ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาใส่ถุง ตอนแจกให้เด็ก เพราะว่าใส่ไปเลยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวมันจะเละ แล้วก็มีน้ำขวดที่เราซื้อมาเดี๋ยวน้ำให้พร้อมกับขนม อ่า อันนี้เลยช็อกโกแลตนี่ ตอนนี้เราเตรียมของพร้อมแล้วนะครับ ที่จะเอาไปให้น้องๆนักเรียนที่บ้านหินตุ้ม เราก็ใส่ถุงไว้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่อีกทีนึง แล้วก็อยู่ในลัง อีกหนึ่งลัง แล้วก็จะมีน้ำ เราซื้อน้ำแข็งมาด้วย มีพี่เขาเดินทางมาจากกรุงเทพ เอาเสบียงมาให้ที่วนอุทยาน พอดีเขาพี่เขาเอาน้ำมะยม แล้วก็มีขนมบางส่วนมาให้เด็กๆด้วย ก็เลยซื้อน้ำแข็งไป โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับ คอยติดตามนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงกันที่โรงเรียนแล้วนะครับ อันนี้คือโรงเรียนบ้านหินตุ้มนะครับ อยู่ที่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี นี่บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวผมลงจากรถแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบเก้านาที เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่นะครับ มีน้องๆเข้าแถวรอ เรียบร้อยเลย
เอาของขวัญก่อนหรือเอาเอาเอาน้ำก่อน ถือสองมือเลยใช่ไหม
ได้ยังบิวอ่ะ เอ้ย ต้นข้าวได้ยัง ฮะ
อ่ะ
ในนามตัวแทนของคณะครูก็ขอขอบคุณ อ่า
ไหน อันนั้นคืออะไรรู้ไหม มันเป็นนมลูก มันเป็นนม อืม ครับ มีโอวัลตินกับนมข้นหวาน ตอนนี้เราแจกของหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆก็ได้ขนมไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาเล่นกันแล้ว โอ้ไปเล่นกันอยู่นู่นแหละ นี่ก็มาเล่นเตะบอลกัน แล้วช่วงนี้เป็นเวลาพักเล่นของเขาพอดี ก่อนจะเรียนช่วงบ่าย โอเคครับผม วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ